บายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนิกสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้นิกก็ออกมานาเนาะพี่น้อง มาหาเอาหมากงิ้วสิเมือปอกไว้อยู่เฮือนเนาะ ตอนนี้แม่เพิ่นขึ้นสันเนาะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นดอกเนาะ เพิ่นง่อยอยู่เทิงพู้น แล้วเพิ่นก็เอาลงมา เพราะว่ามันสูง มันบ่เถิงเนาะพี่น้อง มาเก็บเอาหมากงิ้วเนาะพี่น้อง เป็นหวัด <coughs> พี่น้อง กกบักสูงๆ นะ กกสูง กกมันสูงเนาะพี่น้อง พู้น อยู่กะเทิงพู้น แถวลุ่มมาเบิดแล้ว ยังแต่แถวเทิง เดี๋ยวเก็บแล้วนี่ก็สิเมือปอกอยู่บ้านเนาะ โอ้ย ไข่ไก่งวง มันฟักไข่หาก็ได้เจ็ดหน่วยเนาะ ไก่งวงฟักไข่อีก กกหมากตองกะล้มกกหนึ่ง กกนี้กะเฮาบ่เป็นซ้ำเนาะปีนี้พี่น้อง แต่ละปีนั้นดกๆ แต่ปีนี้บ่เป็น บ่เห็นจับจักหมาก คือสิบ่ได้กินดอกปีนี้นะ โห อยู่กะเทิงพู้น หมากงิ้วกะ เพื่อสิเต็มสอบเนาะ พู้น หาก็ได้มาส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิให้เบิ่งไก่งวง ขามันเป็นหยังตัวนี้นะแม่ ขาถบลง <laughs> เออ ตีนมันถบเนาะ บ่คือตัวอื่นเลย มันคือย่างได้วะ <laughs> มันสิใหญ่อยู่บ่ ขามันถบพู้น จะเฮ็ดแนวใดเอาอีกเลยเนาะ หมากงิ้วก็ได้ อยู่กะสูงพู้น อยู่กะปลายพู้น โอ้ย บ่ได้จักเทื่อพู้น
พันมันลงมา
เออ อยู่กะปลายพู้น บักเลยซะ กกงิ้วนี่ อ้า มดแดงกับมดแดง อย่าหาลายเด้อ <laughs> มดแดง เจ้าบ่เห็นมดแดงบ่
เห็นนั่นแหละ มันชื่อเจ้ามดแดง
เพิ่นสิไปขึ้นไปเฮ็ดหยัง
ขึ้นแล้วมันเอาบ่ได้
เอาบ่ได้ก็บ่เอาเลย พอ ขนาดนั้นพี่น้อง ทางแต่โดนเลย ตอนนี้ยังบ่เต็มกระสอบอยู่ เพราะว่ามันอยู่สูงนะพี่น้อง หาไม้ต่อเอา <laughs> ต่อสองสามต่อแล้วก็ยังบ่ได้อยู่ <coughs> มีแต่ว่าไม้เกาะเพิ่นก็มีแต่คาอยู่เทิงๆ หมากดิบนะแกะเอาในออกนะพี่น้อง หมากห้าวนะแกะใส่เลย แล้วเอาในออกนอกหลัง เพราะว่ามันแกะยาก หมากห้าว อ้า มดแดง มดแดง ครบเห็นยังวะ เอ้ย นี่บ่ขา ไก่งวงมาหาวนในเถียง อากาศฮ้อนฮ้อน แต่ยามมื้อเช้านะครึ้มครึ้มคือฝนสิตกไปแล้ว สวยมากะแดดออกคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งไก่ตัวนั้นเนาะ ไก่ตัวที่ตีนมันถบ ตีนมันถบเนาะ จักอยู่ในไสละ ไก่ตัวตีนถบนะอยู่ในไสวะ ตุ๊กตรุกตรุกตรุก ตีนมันถบแต่ยังน้อยตัวมันตกป่องนะไปจังเนาะ บ่แม่ ไม่ใช่แล้วมันไปใช่แล้ววะ โอ้ย เป็นหวัด จุ๊กจุ๊กจุ๊กผู้ตัวสีขาวผู้ตีนมันถบแล้วเนาะพี่น้อง เอามันเป็นเด็กตีนยังถบ ตอนนี้เมย์เพิ่นกำลังมาดไม้โตกันเนาะเพิ่นสิว่าสิแม่นเพราะมันอยู่สูงบางอยู่ถ้าสิป้ากับมันยังลายอยู่ ไก่ง่วงมันผากค่ะก็ได้เจ็ดไข่ เมย์เพิ่นไปพักอยู่วางห้างเก่าเนาะบัดนี้โพเพิ่นไปจับมา กองหญิงเนาะเพราะว่าหาสิไปปอกอยู่เพื่อนเนาะพี่น้อง กกหงิ้วก็โหมักสูงๆหนึ่งอยู่กับปลายพุ่นเนาะพี่น้อง มักตองปีนี้เฮาบ่เป็นหมากซ้ำเนาะ โอ้ บ่ได้กินหมากซ้ำปีนี้ พอเพิ่นเกลือเป็ดเนาะเกลือเป็ดเกลือไก่หากันแล้ว เป็ด สองสี่ห้าหก ยังหกโตเป็ด ยังเป็ดหกโตเนาะ ก็นั่นก็มีแต่ไก่ไก่ง่วง เดี๋ยวสิเก็บมังหิวนะพี่น้อง จะเมื่อปอกอยู่บ้าน พอแล้วแม่เต็มเลย เต็มแล้ว โอ้โห เอ้า <laughs> เครื่องสลายใช่ไหม มีแต่หมดแดงเนาะ นิ้วหมักนิ้วดิบนะแกเอาในออกนะพี่น้องนิ้วหาวนะเอาข้างในเลยไปแล้วจังเอาออกกำลังเพราะมันแกะยาก ถ้าสิเอาออกแล้วมันควันมันอันน่ะ ไทยไผ่เออ แสบเด้ แดงครบ ข้างห้างมันลงมาเลยอีหมี
ใส่มือเขาอัน
เอออันไหน
เอามา
เอาอย่าง เนาะพี่น้องพอเพิ่นไทยสวนเนาะเพราะว่าเฮาสิปลูกมันเนาะพี่น้องบางนี่ เอารถไถไทยเนาะบ่ได้จ้างรถใหญ่เขาเนาะมันแพงบ่มีเงินจ้าง ก็เลยพอเพิ่นก็เลยไถเอง เอารถไถนาเฮาไถเนาะเพราะว่าสิ เพิ่นไถแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดคู่อีกเนาะพี่น้อง เอาเสียมโจกเพิ่นเลยมาสวนเฮ็ด ก็อยากแล้วเลยเนาะย่างแต่ทางหลุมเพิ่นไถเขิได้เขิงเลย ไถคนเดียวเพิ่น มันบ่คือรถอะนะรถไถใหญ่เขาติ ปีแรกเนาะที่สิได้ปลูกเนาะพี่เนาะ ຕໍ່ກະຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອ ຍັງບໍ່ເຄີຍໃຊ້ ຄັນຊິຈ້າງເຂົາກໍມັນແພງເນາະ. ພໍ່ເພິ່ນໄຖ ໃຫ້ເຂົາມາໄຖຊ່ອຍ ເຂົາກໍຈັກໄປທາງໃດເບິດເລີຍ. ເຮົາກໍໄດ້ຮອດເຂດນີ້. ຝົນຕົກຫວ່າງມື້ກ່ອນນະເນາະ ມັນຈັ່ງໄດ້ໄຖໄດ້ແດ່ ແຕ່ກໍດິນມັນແຂງ ແລ້ວກໍມັນເປັນຂີ້ດິນຊາຍແດ່ ມັນກໍເລີຍອ່ອນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕະກີ້ມາປ່ອຍງົວລ້ຽງແຖວນີ້ ບັດນີ້ປີນີ້ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍເຂົ້າມາໃນສວນແລ້ວ ມີແຕ່ໄປລ້ຽງແລ້ວບັດນີ້ ເພາະວ່າເຮົາປູກມັນແຫຼະເນາະ. ຕໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າມັນເປັນໄຮ່ນາເນາະ ທຳອິດແຕ່ກີ້ກໍມັນເປັນໄຮ່ນາແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ເຮົາຫາກເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດນະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນາ. ມາໄຖ ຄັນແມ່ນນະ ປີທຳອິດນະຕ້ອງຈ້າງລົດໄຖໃຫຍ່ເຂົາ ແຕ່ວ່າງົບເຮົາບໍ່ພໍ ເຮົາບໍ່ມີງົບ ເຮົາກໍເລີຍໄຖເອົາເອງເນາະ. ບັດນີ້ມາ ບັດໄດ້ປູກເລີຍ ຈັກມື້ຈັ່ງຊິປູກແລ້ວ ປູກແບບບໍ່ຍາກປານໃດດອກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາສັບໆໄປເລີຍ. ພຸ້ນ ແມ່ເພິ່ນນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ ນິກເອົາງິ້ວແລ້ວແຫຼະເນາະ ນິກຊິເມືອປອກຢູ່ບ້ານເນາະ. ແລ້ວກໍເລີຍມາແວະເບິ່ງເພິ່ນ ເພິ່ນໄຖນາ <coughs> ນີ້ຊິໄປແປງຄູແປງຄັນມັນຂຶ້ນໃຫ້ມັນສູງໆເນາະ ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ ໃຫ້ມັນນ້ອຍ ເພາະວ່າລົດໄຖໄຖນະ. ເພິ່ນຍັງຊິໄຖອີກລອບສອງເລີຍນີ້ ແມ່ວ່າເພິ່ນຊິໄຖອີກ. <laughs> ອີແມ່ລະນັ່ງຢູ່ ໄປເອົານ້ຳມາໃຫ້ອີ່ພໍ່ເນາະ. ແດດກະແດດ ອາກາດກະກົກອັນໃໝ່ ກົກຈິກກະຫຼາຍແຖວນີ້ ກົກຈິກ ນີ້ກົກດູ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້.